สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องแอดมินร้าน Krabi Andaman Pearl อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องแอดมินก็มีสินค้าดีๆ มานำเสนออีกแล้วค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบใส่ เครื่องประดับออกงานหรือชอบ ไปเที่ยวงานสร้างสรรค์ต่างๆนะคะ น้องแอดมินบอกเลยว่าเส้นนี้เหมาะมากๆค่ะพี่ๆค่ะเพราะใส่แล้วดูดี ดูเรียบดูโก๋ดูดีมากๆเลยนะคะพี่ๆค่ะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าน้องแอดมินจะนำเสนอสินค้าชิ้นไหน น้องแอดมินจะนำเสนอสร้อยคอเส้นนี้ค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตหยิบให้ชมนะคะ โอ้โห มาแล้วค่ะพี่ๆขาสวยมากคอลเลกชันนี้สวยมากจริงๆค่ะพี่ๆค่ะดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครค่ะพี่ๆค่ะขนาดเม็ดมุกของน้องนะคะจะอยู่ที่ 12 มิลนะคะร้อยคั่นด้วยเม็ดเงินชุบทองคำขาวนะคะ เม็ดเงินของเขานะคะจะไม่ลอกไม่ดำนะคะพี่ๆขามาในงานตัวเรือนของน้องนะคะ จะเป็นตัวเรือนงานจี้ห้อยแบบนี้นะคะพี่ๆขาตัวเรือนของน้องนะคะ จะเป็นตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวประดับเพชรซีเซตนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตขยับให้ดูใกล้ๆนะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยมากเล่นแสงมากบอกเลยนะคะระยิบระยับแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดใส่ไปเที่ยวงานเลี้ยงนะคะ บอกเลยว่าระยิบระยับแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัว มุก งานตัวมุกนะคะ จะเป็นตัวงานจี้แบบนี้ขนาดเม็ดมุกของน้องจะอยู่ที่ 14 มิลนะคะพี่ๆขาส่วนงานตะขอของน้องนะคะ งานตะขอของน้องจะเป็นงานตะขอตัวเรือนเงินแท้ชุบทองคำขาวเหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวเรือนกระสุนแบบนี้นะคะ ถอดง่ายมาก ถอดใส่ได้ง่ายมาก เดี๋ยวน้องแอดมินจะขออนุญาตใส่ให้ดูนะคะ พี่ๆขา นี่ ใส่มาแล้วก็จะออกแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา หรือพี่ๆท่านใดอยากให้สั้นให้ยาวกว่านี้สามารถระบุได้นะคะพี่ๆขา แต่สร้อยเส้นนี้นะคะ ความยาวของเขาจะอยู่ที่ 19 นิ้วรวมงานตะขอนะคะ พี่ๆขาใส่สวยมาก บอกเลยว่าใส่สวยมาก แล้วถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากได้สั้นกว่านี้ได้ยาวกว่านี้ สามารถบอกได้อยากให้ยาวแค่ไหนบอกได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะ ทางร้านของเรานะคะจำหน่ายไข่มุกแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็มุกของน้องเนี่ยกลมสวยกลมสนิทนะคะ ผิวตำหนิธรรมชาติน้อยมาก มุกของน้องสลับสีแบบนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอย่าลืมทักมาสอบถามได้ทางเพจร้าน Krabi Andaman Pearl นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ น้องแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ